บิ๊กดีการเกษตรสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ปั๊มหางตราเจริญทรัพย์ขนาด สอง นิ้วออก สาม นิ้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต่อปั๊มหางเข้ากับกกสั้นที่มาพร้อมกับจำปาตัวเมีย ขนาดรูหกหุน เข้ากับเครื่องยนต์นะคะ ฮอนด้า หรือจีนก็ได้ ขนาด สามจุดห้า แรงม้า ปิดหูบิดให้สนิทค่ะ จากนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ นำปั๊มหางไปจุ่มที่คลองหรือสระน้ำนะคะ ซึ่งปั๊มตัวนี้ไม่ต้องทำการล่อน้ำนะคะ ก็สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้เลย ตัวปั๊มหางเนี่ย ด้ามของเขาเนี่ยจะสามารถต่อความยาวได้ถึง สิบ เมตรเลยทีเดียว ถ้าหากว่า สระน้ำหรือบ่อน้ำอยู่ไกลนะคะ เราก็สามารถต่อความยาวจาก สอง เมตร เป็น สี่ เมตร เป็น หก เมตรนะคะ หรือว่าจะ สิบ เมตรก็ได้ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าปริมาณน้ำออกมาเยอะมาก ปั๊มตัวนี้นะคะ เกษตรกรเนี่ยจะนิยมใช้ในการดูดน้ำเข้านา ดูดน้ำเข้าร่องอ้อย หรือระบายน้ำเข้าออกเพื่อลดความแฉะของนา แก้ไขปัญหาเรื่องการใช้แรงงานคนในการวิทย์น้ำเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยเติบโตค่ะ